สวัสดีครับวันนี้แม่เก๋กับน้องฟาร์มจะไปทำปีกไก่ยัดไส้
ใช่แล้วปีกไก่ยัดไส้เมนูเด็ดๆทำให้น้องฟาร์มกินเลยเลาะกระดูกไก่ก่อนครับขั้นแรกเราต้องเลาะกระดูกไก่ออกจากปีกไก่ก่อนเสร็จแล้วก็หันไปเตรียมหั่นผักก็จะมีวุ้นเส้นแช่น้ำแล้วก็มีหอมหัวใหญ่เห็ดหูหนู
นี่ไงไข่ก็มีแม่เก๋
ผักชีมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยอยู่ในนี้แล้วก็มี
แม่เก๋ทำให้ลูกค้ากินอร่อยด้วย
ซอสปรุงรส ใช่ครับ ซอสปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวก็ปรุงรสชาติได้มาเป็นสัดส่วนแบบนี้แล้วครับน้องฟาร์มออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก็เริ่มกระบวนการการยัดเลย
แม่เก๋จะเอาไปทอดเลย
ยัดก่อนยัดนี่กว่าจะยัดได้ก็ใช้เวลานะเนี่ยงานปีกไก่เป็นงานที่
แม่เก๋ยัดยาก
ทำยาก
มากๆเลย
ใช่แล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยเห็นไหมดูสิยัดเข้าไปก็หยิบให้มันได้ทั้งเส้นทั้งหมู มี ทั้งเห็ดอะไรเนี่ยอยู่ใน ชิ้นเดียวกันเนี่ยหลายๆอย่างรวมกันลูกค้าก็จะได้กิน ทั้งหมูทั้งเห็ด
กินทั้งหมู
ทั้งผักอะไร
กินเต็มปากเต็มคำเลย
เต็มปากเต็มคำจริงๆใช่ได้
กินให้หมดไก่เลย
ครบเลยมีผักมีเนื้อสัตว์มีเนื้อไก่ ก็เอาดูสิเห็นไหมแม่ทำเป็นยังไง
โห
ยัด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 เข้าไป
น่าจะเท่มากๆ
มันจะเท่ตรงไหนมันก็เหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าคนกินก็อร่อยอร่อยเห็นไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยงานมันยากนิดหน่อยงานมันละเอียดละออ ทำอยากให้ทุกคนกินแบบอร่อยอร่อย
แม่เก๋ได้ 1 บาท 2 บาท
<laughs> ทำน้อย
3 บาท <laughs>
ลงทอดได้แล้ววิธีนี้เตรียมลงทอดเลยครับน้องฟาร์ม
ทอดจะให้มัน
ทอดสีเหลือง
กรอบกรอบ
ก็ผสมแป้งทอดกรอบให้มัน สีสวยงาม
ให้มันสีสวยงาม
ไม่ต้องเหนียวเกินไปไม่ต้องบางเกินไป
เราคิดว่าไก่เนี่ย แม่เก๋เอาทำไก่อร่อยด้วย
สวยไหมสีสวยไหมสีสวยไหม
สีสวย
ก็ได้ส่วนผสมของแป้ง
น้ำมันก็สวย
ก็ใช้น้ำมันใหม่นี่แหละแล้วก็ผสมแป้งให้ได้
กระทะก็สวย
<laughs> เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆเลย
กินอะไรก็อร่อยหมดแล้วนะ
ใช่
แม่ก็อร่อยเหมือนกันนะ สุดยอดเลย
เราคิดว่าปีกไก่อร่อยดี
ไหนขอชิมตรงนี้หน่อยสิ เป็นไงน้อง
อร่อย
อร่อยจนเราพูดไม่ออกเลย
ได้กินไส้ด้วย แล้วก็กินตรงกรอบๆด้วย
<laughs> กินแต่ตรงกรอบๆนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่เก๋กันฟ้าด้วยนะบ๊ายบาย